สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Tasty Planet Forever วู้ฮู้ เราจะมาดูกันนะครับว่า เอ่อ เรามาต่อกันที่ด่านที่ห้าครับ แมวกินอะไรบ้าง โอเค เอาเอาเอาทำไมเลือดลด อ๋อ เราต้อง นี่เออ ต้องกินสีน้ำตาลนะทุกคน อ๋อ มัน มันต้องกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยกินสีอื่นแล้วลดลด โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพลงไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหม โอเค เลเวลหก โอ้ เอากินนี่ กินคน อยู่บนถนน โอ้ยโอ้ยโอ้ย รอบนี้รถชนได้แล้ว โอเค หลบรถ หลบรถด้วย เอา รถชนคนสิ ขับภาษาอะไรกันเนี่ย ภาษาไทยครับ โอ้ย แมวเขาเลยกินคนอยู่ไม่เห็นเลย โอ้ย นี่ขับให้มัน เราเดินไปชนเขาอีกด้วยว่าเขา โอเคครับ โอ้ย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  เมื่อไหร่จะกินรถยนต์ได้เนี่ย โอเค โอเค กินคน ข้ามถนนเหรอ ข้ามถนนเหรอ ดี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 บน โอ้ย กินรถได้เลย สมน้ำหน้า กินหมดเลย โอเคปูปลาได้เลย โอ้แมวยักษ์ แมวยักษ์ โอเค ตาที่เจ็ด อะไรเนี่ย ไซต์งานเหรอไซต์งานก่อสร้าง เชือกเลย อ๋อมันเป็นทางปั่นจักรยานเห็นไหมมันจะมีคนปั่นจักรยานอยู่ ปั่นจักรยานโอ๊ย ปั่นดีๆสิอย่าไปชนแมว เมียว โอ๊ย อีพวกมนุษย์เดี๋ยวจับกินนี่หมด โอ๊ย เออกินเชือกได้นะ มันไม่ใช่เชือกนี่มันเป็นขนมปังฝรั่งเศส <laughs> มันเป็นขนมปังฝรั่งเศสหรือมันเป็นเชือกก็ไม่รู้นะ มันเป็นขนมปังฝรั่งเศสแล้วเอามาวางต่อกันแล้วใครเอามาวางเนี่ย มันน่าจะเป็นขนมปังฝรั่งเศสนะโอ๊ย เดี๋ยวปัด โอ๊ย เอากินได้นะ เนื้อมันอร่อยจริง แมวเถื่อนครับแมวเถื่อน โอเค โอเค เก็บไว้ที่แปดกินดีก่อนเลยกินคนกินคนกินคน เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ยตำรวจอ่ะ โอ้ตำรวจมา เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยตำรวจมาอีกแล้วโอ้โหหนีหนีหนี ระวังโดนกินครับระวังโดนกินเนอะ โอเค เอานี่ไง กินรถตำรวจได้เลย โอ้โหแมวยักษ์ โอ้โห เลเวลที่เก้า โอเค โอเค โอ้ นี่ไง กินรถได้เลย เอา อ๋อ เลือดมันลด ถ้ากินในสีแดงๆเนี่ย เอา เลือดไม่ลดเลย เอา กินสีฟ้าเลือดลด เอา กินสีเขียวเลือดลด ต้องไปกินสีแดง โอเค อ๋อ กิน อ๋อ ต้องกินสีแดง อ๋อ เอา เอาเผื่อไปกินสีเหลือง เอา เอา เลือดก็ลดอีก เอา เออ นี่ เอา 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 โอ้ย โอ้ย มัน มันดูด เออ โอ้ย เดี๋ยวแมว โอ้ย เลือดลดไปร้อยร้อยหนึ่ง โอ้ย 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 ไป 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 กินสีอื่นนะ ต้องกินสีแดงนะนี่ แบบนี้ กินนี้ได้ไหม รสสีแดง กินสีฟ้าเลือดลด เอากินสีขาวก็เลือดลด โอ้ย รสสีแดงเลือดลดไหม ไม่รู้ ไหน เอาเลือดลดด้วย ต้อง โอ้ย ควบคุมยาก โอ้ย รถจะมาอะไร กินงด เดี๋ยวผมอาจจะ เห่อๆนิดนึงนะ เพราะว่าน้ำมูกไหลเป็น ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่จะไม่ค่อยสบาย <laughs> เดี๋ยวสิบ โอเค อ๋อกินนี้ กินนี้ยังยัง โอเค กินแบบฟรีสไตล์ได้เลย กินไปเรื่อยๆ เอาคนหายไปไหน เดี๋ยวปั๊บ นี่ กินเลย เอากิน เอา อ๋อ เรากินแค่อันนี้ ถ้ากินอย่างอื่นเราจะเลือดลดนะ โอเค เอา อ๋อ มันว่าเขาจะเป็น โอ๊ย ไปกิน ไปกินหมอเหรอ หรือว่าอะไร โอ๊ย ห้ามโดนด้วย นี่ไง นี่ โอเค อ๋อ มันไม่ใช่คน มันคือซอมบี้ เออ เราก็เพิ่งรู้นะเนี่ย อันนี้คือหมอ โอเค อ้าว กินหมอ เอา โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ